ทุกคนเคยเจอเรื่องไม่คาดฝันกันไหมคะ เรื่องมันเป็นแบบนี้แม่เนี่ยโทรมาบอกนุ่นว่า บ้านที่แม่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยกำลังจะถูกยึด
เดี๋ยวนุ่นจัดการเองแม่
ทางออกของเรื่องนี้มีแค่ทางนี้เท่านั้น การเรียกพี่ๆ M Factor มาคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับการถูกยึดบ้านโดยปลวกด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปีเครื่องมือที่ทันสมัยครบครันทำให้นุ่นวางใจพี่เขาจะทวงบ้านคืนกลับมาให้นุ่นได้เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ปี ว่า ไป
ขั้นตอนแรกตรวจสอบร่องรอยปลวกตามจุดเสี่ยงต่างๆใช้เครื่องมือวัดอุณหภูมิความชื้นตรวจสอบตามซอกมุมต่างๆ
ใช้ ตรวจ
ที่เรามองไม่เห็นหาจุดที่ปลวกอาศัยอยู่
เพื่อ
ขั้นตอนที่ 2ตั้ง
ติด
Sentricon Station มีเหยื่อล่อปลวกในนั้นพี่เขายืนยันเลยว่าล่อปลวกปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงและเด็กแน่นอนตอนที่
ซึ่งจะมี พี่ เหยื่อ ขั้น
3 ติดตั้ง Sentricon แบบฝังไว้รอบบ้านกันปลวกไม่ให้เข้ามาในบ้านท้ายปลวกจะนำเหยื่อกลับรังป้อนอาหารให้ราชินีหลังจากนั้นก็
เพื่อ สุด ไป หลัง
say goodbye ออกไปจากบ้านเราจนหมดยังไงก็ต้องเลือก
หาย
M Factor เพราะมีความรับผิดชอบตรงเวลาดูแลทุก
ตรง เข้า
2 สัปดาห์เพื่อติดตามจนกว่าปลวกจะหมดยกรังไม่ใช่การฉีดเลยไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเราและเพื่อนบ้านปลอดภัยและสะอาดเป็นมิตรต่อทั้งสัตว์เลี้ยงและเด็กแน่นอน firm เลยค่ะ
ผล ไม่ใช่การฉีด ปลอด คอน เย่เย่แม่และมีคัง
เราได้บ้านที่โดนยึดคืนแล้ว พวกเราทุกคนขอบคุณ M Factor มากๆเลยนะคะ